สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแก่นคิดที่น่าสนใจมากๆ ที่เราได้มาจากเอ่อธรรมนิยาย แล้วก็บทสนทนาธรรมชุดหนึ่งนะคะ มีทั้งเรื่องกรรม การปฏิบัติ แล้วก็เรื่องเล่าที่แบบว่าทั้งทึ่งทั้งให้ข้อคิดดีๆ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ข้อมูลที่ได้มานี่เอ่อมีหลายแง่มุมน่าสนใจจริง ๆ นะครับ เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่า สาระสำคัญจริง ๆ คืออะไร โดยเฉพาะเอ่อความเข้าใจเรื่องกรรมที่อาจจะยังคลาดเคลื่อนกันอยู่บ้าง และก็พลังของการลงมือปฏิบัติจริง ๆ นะครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาส่วนที่สำคัญที่สุดออกมาให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลยเหมือนเอ่อทำเรื่องที่อาจจะดูซับซ้อนให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ
ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกรรมนะคะ หลายคนจะมองว่าแบบ มันเป็นเรื่องตายตัว แก้ไม่ได้ อย่างเกิดมาลำบากก็เออต้องยอมรับว่าเป็นเพราะกรรมเก่าอย่างเดียวเลย
อืม ครับ ซึ่งอันนั้นอาจจะยังไม่ครบถ้วนซะทีเดียวนะครับ คือจุดสำคัญเลยเนี่ยคือต้องแยกให้ออกระหว่างกรรมเก่า หรือผลจากอดีต อันนี้เรากลับไปแก้ไม่ได้แล้วจริง ๆ นะครับ กับกรรมปัจจุบันก็คือการกระทำความคิดคำพูดของเราตอนนี้เลย ซึ่งอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราควบคุมได้ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
อ๋อ
แม้เราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกสร้างปัจจุบันสร้างอนาคตที่ดีได้ ด้วยกรรมปัจจุบันนี่แหละครับ มันเป็นการเน้นพลังของการเลือกในตอนนี้เลย
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไม่ใช่การยอมจำนน แต่เป็นการใช้ปัจจุบันขณะอย่างมีสติ เพื่อสร้างทางเดินต่อไป น่าสนใจมากค่ะ แล้วในเรื่องเล่าที่เราได้มา มีกรณีของสามเณรรูปหนึ่ง ตอนแรกท่านพูดติดอ่างนะคะ สื่อสารค่อนข้างลำบาก แต่พอท่านตั้งใจปฏิบัติวิปัสสนาจริงจัง เออ ปรากฏว่าอาการติดอ่างหายไปเลย พูดจาฉะฉาน คล่องแคล่ว แถมยังมีปัญญาเฉียบแหลมขึ้นมากด้วย อันนี้ชี้ให้เห็นพลังของการปฏิบัติชัดเจนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของหลักที่ว่าธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องรู้ได้เฉพาะตน
ค่ะ
คือต้องผ่านการปฏิบัติ หรือที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ปัจจตังเวทิทโพวินยูหินะครับ คือผู้รู้ก็รู้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่เรียนรู้จากตำราหรือการฟังที่เรียกว่าปริยัติอย่างเดียว
อืม
แม้ปริยัติจะเหมือนแผนที่นำทางนะครับ แต่การปฏิบัติคือการออกเดินทางจริง ๆ เลย บางคนที่รู้ทฤษฎีเยอะๆ แต่ถ้าไม่ลงมือทำก็อาจจะติดอยู่แค่ในความคิดนะครับ ไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เท่าที่คนที่อาจจะรู้ไม่มาก แต่ตั้งใจทำจริง ๆ จัง ๆ
การลงมือทำนี่เองนะคะที่สร้างความเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีอีกเรื่องค่ะ ฟังแล้วก็เอ่อรู้สึกสะเทือนใจเหมือนกัน คือเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ทำร้ายตบตีแม่ตัวเอง แล้วสุดท้ายก็เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คือถูกแผ่นดินแยกแล้วก็สูบร่างลงไปเลยต่อหน้าคนเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆในยุคปัจจุบันด้วย
ครับ เรื่องนี้ถือเป็นตัวอย่างของกรรมที่หนักมาก ที่เรียกว่าอนันตริยกรรม คือกรรมที่ให้ผลเร็วและแรง การทำร้ายพ่อแม่นี่เป็นหนึ่งในนั้นเลยนะครับ แสดงผลของการกระทำไม่ดีที่ชัดเจนมากๆ
ค่ะ
แต่ในทางตรงกันข้ามมันก็มีมุมที่ให้ความหวังเหมือนกันนะครับ อย่างเรื่องของเสือใบอดีตโจรดังนะครับ
อ๋อค่ะ เคยได้ยินชื่อค่ะ
ครับ แม้ท่านจะทำกรรมไม่ดีมาเยอะ แต่พอได้รับโอกาสปฏิบัติวิปัสสนาอย่างจริงจังตอนอยู่ในคุกนะครับ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตได้เลย กลับตัวกลับใจ หันมาสร้างความดี
โห พอเปรียบเทียบสองเรื่องนี้ ยิ่งเห็นชัดเลยนะคะว่า แม้กรรมเก่าจะมีผล แต่กรรมปัจจุบัน หรือสิ่งที่เราเลือกทำตอนนี้เนี่ยมันมีพลังมหาศาลจริง ๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตได้เลย
ใช่ครับ ใช่เลย นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ พลังของการกระทำในปัจจุบันเนี่ยมันมีมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย ทีนี้ถ้าพูดถึงการปฏิบัติก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจจากข้อมูลเหมือนกันครับ คือเรื่องของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
ค่ะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
ครับ ที่ทราบกันดีว่าท่านเชี่ยวชาญวิชาธรรมกายมากๆเลย แต่ถึงอย่างนั้นท่านก็ยังให้ความสำคัญ แล้วก็มาศึกษาแนวทางวิปัสสนากรรมฐานเพิ่มเติมด้วย
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ ผู้ที่เชี่ยวชาญสมาธิขนาดนั้นแล้ว ทำไมยังต้องมาเรียนวิปัสสนาอีกล่ะคะ
นั่นแหละครับ เป็นจุดที่น่าสนใจมาก เพราะมันชี้ให้เห็นความแตกต่าง แล้วก็เป้าหมายของกรรมฐานสองแบบนี้ คือวิชาธรรมกายเนี่ย โดยพื้นฐานแล้วจะจัดอยู่ในกลุ่มสมถกรรมฐาน
สมถะ
ครับ คือเน้นฝึกจิตให้สงบ ให้ตั้งมั่น ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความสามารถพิเศษทางจิต หรือมโนมยิทธิได้ ซึ่งบางทีก็ช่วยเรื่องทางโลกทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้นได้ แต่เป้าหมายหลักอาจจะยังไม่ได้อยู่ที่การดับทุกข์โดยตรงอะครับ
ค่ะ
ส่วนวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยจะเน้นใช้ปัญญาพิจารณาสภาวธรรมตามความเป็นจริง เพื่อให้เห็นแจ้งในไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา
อ๋อ เห็นตามจริง
ครับ ซึ่งจะนำไปสู่การคลายกิเลสดับทุกข์ในที่สุด การที่หลวงพ่อสด ซึ่งเชี่ยวชาญสมถะมากๆ แล้วมาศึกษาวิปัสสนาเนี่ย ก็เหมือนเป็นการเน้นย้ำว่า แม้สมถะจะเป็นฐานที่ดีมากๆนะครับ แต่การจะดับทุกข์จริง ๆ ตามแนวทางพุทธศาสนาเนี่ย ต้องอาศัยปัญญาจากวิปัสสนาเป็นหลัก อย่างไรก็ตามนะครับ คนที่ฝึกสมถะจนชำนาญแล้วเนี่ย ถ้ามาต่อยอดด้วยวิปัสสนา โดยที่ไม่ไปยึดติดกับผลของสมถะ อย่างเช่นความสงบหรือนิมิตอะไรต่างๆ เนี่ย ก็อาจจะก้าวหน้าในทางวิปัสสนาได้เร็วกว่าคนทั่วไปได้แต่ถ้าหากไปยึดติดกับผลเหล่านั้นเข้า
ค่ะ
ก็อาจจะกลายเป็นอุปสรรคขวางทางปัญญาได้เหมือนกันครับ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วนะคะทำให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่า เรื่องราวคำสอนต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะมาจากไหน สุดท้ายก็ชี้ไปที่จุดเดียวกัน คือความสำคัญมากๆของการกระทำในปัจจุบัน แล้วก็พลังของการฝึกฝนจิตใจด้วยการปฏิบัติที่ถูกวิธี
ถูกต้องเลยครับ ทุกการกระทำความคิดคำพูดในปัจจุบันขณะของเราเนี่ย มันกำลังก่อร่างสร้างตัวตน สร้างอนาคตของเราอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องของการยอมจำนนต่ออดีตเลย แต่เป็นการตระหนักถึงอำนาจที่เรามีอยู่ในมือ ณวินาทีนี้จริง ๆ
เป็นข้อคิดที่ เอ่อทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ ทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะคะว่า ในแต่ละวันแต่ละขณะเนี่ยมีกรรมปัจจุบันอะไรบ้างที่เรากำลังสร้างขึ้นทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว แล้วการกระทำเหล่านั้นมันกำลังจะพาชีวิตเราไปทางไหน นี่เป็นคำถามสำคัญที่เราน่าจะลองสำรวจตัวเองอยู่เสมอเลยค่ะ